สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรุจดิวสิงโตอ่านะฮะส่วนผมก็นี่เดอะสตาร์ใช่ไหม ข้าพเจ้า เดอะสตาร์ เดอะสตาร์เอกกี้พร้อมที่จะสตรอเบอรี่ชีสเค้กกับทุกคนในวันนี้ อ่า กล้าจะมาชีสเค้กกับพี่หรือเปล่ารุจ
พร้อมเสมอครับ
เน่
ไม่ได้เจอกันนานมากๆนะครับคิดถึง
ไม่ได้เจอกันนานมากปกติเวลาเจอรุจเนี่ยมันขาดไม่ได้เลยอะ
ครับ แต่ผมว่านะหลังๆมาเนี่ยไม่ได้แค่เราคนเดียวนะฮะ
อะไร
ใช่พี่
ทำไมครับ
ยังมีคนอื่นด้วย
ถูกต้อง
ไม่อย่างสิงโตนี้ใช่ไหม
นั่นไง
อย่างสิงโตเนี่ย
ครับ
คือเราจะเห็นเขาแบบเป็นเด็กเป็นลูก
ครับ
ครับ
เจอทีไรก็อยากจะหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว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 ครับ
อันนี้มีปั๊มมีปั๊ม
ไอ้
ตอนตอนที่อยู่เดอะสตาร์ใช่ไหม
ครับ
ทำไมครับ
ครับตอนนั้นผมยังกอดไม่เป็นครับแต่ตอนนี้ผมกอดเป็นแล้ว
จะดีเหรอ
ครับ
รุจว่าไงให้ก่อนหรือเปล่า
เอาเลยฮะเต็มที่
เต็มที่
นั่นไง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันไม่แฟร์ครับแล้วน้องดิวผมอ่ะ
อะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้ดิวกลัวมันเตะ
วันนี้
พี่ครับ ตอนนี้
ครับ
ผมนุ่มละมุนแล้วครับ
แต่จริงดิวนี่นุ่มละมุนไม่ขึ้นนะครับดิวต้องเซอร์
ครับทำไมอ่ะ อ๋อ
บางครั้งพี่ก็อารมณ์เปลี่ยนพี่ก็ชอบเซอร์
อ้าวอ้าวแล้วแล้วพี่เอกมีวิธีไงครับกับกับน้องดิวมีวิธีอะไรครับที่จะบอกรักน้องดิว
อะไร มีวิธีอะไรเหรอบ้ามีอะไรเขาได้ก็แบบว่าเจอแล้วก็กอดคออย่างเงี้ยเฮ้ยสวัสดีทุกคน
เย้
ใช่ป่ะเออเดต้องเป็นแมนใส่
ผม
เอาเป็นว่าพวกคุณขึ้นเวทีคุณยังไม่ทั้งทงทักทายสมาชิกหรือว่าแฟนๆ
ครับ
Green Wave เลยให้คุณทักทายแต่ละคนนี่เป็นแนวของตัวเองดีกว่า
ครับ
เริ่มจากใครดีน้องเล็กแล้วกันเนอะ
อ่า
โอเค
น้องเล็กของน้องเล็กครับ
จากผมนะครับ สวัสดีครับ
โอ
สวัส้ดีแฟนๆ Green Wave นะครับสวัสดีแฟนคลับของทุกๆคน สวัสดีคนไทยครับ สวัสดีครับ
อ่า
อ๋อวันนี้แฟนคลับรวมตัวนะเออรู้สึกว่าป้าป้า Green Wave ทั้งหลายก็งงนะ
ผม
อะไรกันนะอะไรกันนะไม่ป้าใช่ไหม
นี่ เนี่ยคนหนึ่งฮะ
เอ้ย พี่พี่คนนี้พี่คนนี้พี่
ครับ ครับพี่
พี่อันนี้พี่เอออาจดิวบ้าง
อ่า ครับผมสวัสดีครับสวัสดีชาว Green Wave ทุกคนนะครับ สวัสดีดวงดาวทุกดวงที่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ
เอ อ อันนี้แหละเป็นแกจริงๆ เพ้อฝันความมืดทุกสิ่งอย่าง
ครับ
รู้จัก
ทำไมทำไมต้องเปลี่ยนเสียงด้วย
เออไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีครับ นะครับผมต้องบอกว่าประทับใจนะครับที่ทุกครั้งที่เรามี Concert ด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้มันมันหาเสียงนิดนึงเนาะไม่ใช่ไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าผมชอบภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะที่แฟนๆของ
เออ
The Star ทุกคนนะครับมารวมพลังกันนะฮะแล้วก็เป็นเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะครับเพราะว่าเราจะไม่แบ่งแยกนะว่าเราเป็นแฟนคลับใครนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีหลายๆคนที่ไม่ได้มานะครับแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของ
ใช่ ใช่ อืม
The Star เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นภาพที่ผมประทับใจมากครับผม
ใช่ นี่ นะฮะอ่ะเห็นหน้าตาทุกคนแบบว่าโอ้โหหน้าตาดีหล่อขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับ
ก็ต้องมีสาวๆแบบว่าโอ้โหกรูกันเข้ามากรี๊ดกราดมาจีบอย่างนี้ น้องเล็กน้องสิงโตเวลาเจอแบบสาวๆมาจีบเนี่ยเรามีอาการยัง
ครับ
มีอาการยังไงครับ
ก็ก็เขินนะครับผมเพราะว่า ก็เป็นคน
ต้องต้องอยากรู้ว่าท่าเขินเป็นยังไง
เอ๊ะ
เออถ้าเกิดเป็นไง
เอ๊ะ
ท่าเขินเป็นยังไง
อ่ะ
ยักคิ้วใส่หรือเปล่า
อะไรนะ
ยักคิ้วใส่หรือเปล่าเจอ
ถ้าเขินเป็นไงอะครับก็ก็มีหลายอารมณ์อะแต่ว่าคือตอนเราเขินเราก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมครับว่าเรา
อ่า
ครับ
เขินยังไงแต่ว่าก็ ช่วยเอาไปได้ไหมหัวใจซื่อ
โอ้ พี่ ผมว่าผมว่าผมว่าน้องเราขายของเก่งมากพี่ ครับไม่ไม่แต่ผมเชื่อว่าน้องดิวไม่แพ้อ่ะ
ๆอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่แพ้นะ
นี่นี่นี่
โอเค
หลังจากที่ได้ร่วมมือกันมานานร่วมงานกัน
เออ
โอเคได้ครับ
มานานนะผมรู้ว่าเนี่ยไม่
ไม่แพ้ใช่ไหมคนเนี้ย
ไม่แพ้ครับ
อืม
ยังไงเวลาสาวๆมาจีบมีออกอาการยังไงเออเขาเขาคนจีบเยอะปะ
ลองเลย
อย่าชงเยอะสิไม่เด็ดขึ้นมาทำไงล่ะ
เออเออเออ
ครับ
ครับผมไม่ของผมไม่เชิงว่าจะยังไงแต่ผมว่าจะให้ความสนิทสนม
อืม
อ่า
อ่าเป็นกันเองอย่างนี้
เป็นกันเอง
อื
นี่
ม
ครับ
ครับ
สนิทสนมยังไงล่ะแบบเข้ามาแบบจับไหล่จับมืออย่างนี้หรอ
คือเดินเข้าไปก่อนเลย
อ่า
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่เข้าไปเข้ามาก็บอกว่าเฮ้ยดิวเป็นยังไงอ๋อก็ทักทายคุยกันเหมือนเพื่อนอะไรอย่างงี้พี่
คุยกันเหมือนเพื่อนดูลายมงลายมือ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ดูลายมือเขาว่าดวงเทไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่นะฮะอ่ะรุ่นล่ะ
ครับ
สาวๆมาจีบโอ๊ยสาวๆจะกล้าเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้
ไม่ค่อยมี คือต้องบอกว่าไม่ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาหาเขาบอกว่าหน้าโหด
อืม เฮ้ยจริงเนี่ยนะหน้าโหด
จริงๆคือเวลาเราทำหน้าปกตินะครับหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณว่าอย่ามายุ่งกับเนี่ยประมาณนี้
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับหลายๆคนชอบเข้าใจผิด
จริงๆแล้วเป็นคนไหน เออ
นะครับทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องเป็นคนเข้าไปหาแทน
อ่ะ
ครับอ่า
ในฐานะที่คุณบอกคุณเข้าไปหาแทน
ครับ
คุณก็ต้องเคยจีบผู้หญิงบ้าง อย่างออมออมอย่าง ไม่ค่อยเฮ้ยลืมไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาชอบไปดูดวงดูไพ่ยิบสองยิบสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า
ใช่ไหมไม่มีเวลาหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ายน้ำไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน
นี่
ครับ
นี่เลย เป็นน้องของยิปซีและยิปโซ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อยิปซ้ำ และนี่ไม่เคยเลยและนี่รุ่นหนามากด้วย
ครับ
คุณจะต้องมีวิธีจีบสาวยังไงเออให้แบบว่า
อ่า จริงๆแล้วมัน
คิดว่าเราเป็นยิปซัมกันแล้วกัน
จริงๆแล้วผมผมจะไม่จะไม่เป็นคน
อ่าวิธีจีบวิธีจีบสาวพี่จะยอมเล่นเอง
อ่า
สมมตินี่เป็นยิปซัม
คือเราจะพยายามมีอารมณ์นิดนึงนะ นะครับ
อะไรอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับ
ไม่ต้องพยายามขนาด
อ่าอ่าอ่า
โอเคเดี๋ยวเราสองคน
นั้น
ก็คือ
เป็นคนดูแล้วกันนะครับ
อ่าได้ได้
เดี๋ยวแกก็ต้องจีบฉันด้วย
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะการจีบสาวนะคือถ้าหากว่าเป็นผมนะครับเราก็จะไม่ค่อยแบบ
ผมยาวถักเปียอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราก็จะไม่ค่อยที่จะแบบเข้าไปแบบ attack มาก
โอ้ยสคริปต์ไม่มีเลยไม่เคยอ่านในสคริปต์เลยอะเก็บไปก่อน
ครับ คือเราเราจะไม่เข้าไป attack มากนะครับเราจะแบบว่าก็คือ
attack เลยก็ได้
มอง งั้นพี่เข้ามาดีกว่างั้น
attack เลย attack เลยเร็ว
นะครับผม ผม ผมรู้สึกแปลกใจมากนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ย ยูเอช
อะไร
ที นะครับ ยู เอช ที เป็นวงที่ผมชอบมากพี่ ผมยังร้องเพลงได้เลยนะครับเพลงเขาร้องไงนะ
แล้วไง
ไม่มีดอกเอาเอาคนละเพลงคนละเพลง
ทางนี้เมื่อไร
อ่าอ่าอ่า
ให้เธอเข้ามา
โอ้
แต่ก่อนเขาไม่เต้นอย่างนี้
อย่างนี้ต้องเต้นอย่างนี้เลย
ใช่ อย่างแบบ อย่างบอกว่าอะไรนะไม่มีดอกไม้
เออ
มีน้ำไม้อะไรประมาณนี้นะคือแบบคือเราประทับใจมากว่าเขาเป็น
อะไร
สุดยอดไอดอลในอดีตนะครับ
พี่เอกร้องเพราะมากด้วย
แต่ตอนนี้เป็น
อะไร
วันเดอร์เอกไปแล้ว
ไม่ เป็นวันได้เอกเพราะ
ไม่
ครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่
ถูก
วีเจพิธีก
ใช่ใช่
เ
รดีเจ
ใช่เป็นได้สองเพศด้วย
ออ เดี๋ยวก่อนสองเพศยังไงวะ บ้าฉันเป็นสามเพศจ้ะ
อ้าว เป็นอะไรบ้างอะฮะ
ไม่รู้
ชายหญิงแล้วกลางคือ
กลางอยากอยากลองไหมล่ะ
เอางี้ผมอยากเห็น ผมอยากเห็น ผมอยากเห็นพี่เอกพี่เอกตอนแบบว่า
พี่ อะไรฮะ
มันแมนอะพี่
ทุกวันนี้พี่ก็แมนอยู่
ไม่ไม่เอาแบบว่ามันแมนแบบ
แมนไม่ขึ้นแล้วล่ะตอนนี้
เพราะว่าผมผมเคยเห็นพี่ร้องเพลงตอนตอนวันนั้น
อย่ามาแถเดี๋ยวก่อนเอาวิธีจีบจีบยิบซ้ำก่อน ฉันยังเป็นยิบซ้ำอยู่
ครับ ก็ไม่มีอะไรฮะเราก็เราก็ต้องเหมือนกับทำให้เขารู้ว่าเราชอบ
ยังไงยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้
ก็อาจจะก็อาจจะแอบมองเขาบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าเขาหันมาแล้วก็ยิ้มให้บ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้น
อาหันมา
ทำไมเขาหันน่ากลัวมาก
แกแกยิ้มแบบกลัวมาก
มีใครกลัวไหมครับ กลัว
เอออ่ะ
ครับประมาณนั้นอ่ะดิวดิวอ่ะดิวบ้าง
จะเหลืออะไรให้ดิวบ้างเนี่ย
ของผมเหรอจะจีบ
ดิว
ครับคือเอาก่อน
ชอบชอบใครอยู่ดีกว่าชอบใครอยู่ดีกว่า
<laughs> ไม่มีครับไม่มีครับ
อ่ะคิดว่าพี่เป็นแอปทักษะออนแล้วกัน
ครับ
เอางี้เอางี้คิด
แอปทักษะออน
คิดคิดว่าคิดว่าเป็นคนที่เข้ามาประกวดพร้อมกันน่ะ